สวัสดีครับ เพื่อนๆ วันนี้บุญสามวานะครับก็นำวัตถุมงคล ของหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่จังหวัดระยอง แต่อันนี้ไม่ทันท่านนะครับเป็นเหรียญ กับพระปรกใบมะขามนะครับ รุ่น โสรสนะครับ คือสร้างพร้อมพระกริ่งชินบัญชรมหาโสรสนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ก็จะมีวัตถุมงคล สองชิ้นนี้ด้วยนะครับที่เข้าร่วมพิธี แต่ก็อยากจะ ให้ท่านชมนะครับว่าปกใบมะขามเนี่ยก็มีลักษณะที่ใกล้เคียงกับปกใบมะขามรุ่นแรกมากที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ เหรียญ ของหลวงปู่ทิมรุ่นนี้ก็เป็นเหรียญขอบสตางค์นะครับซึ่งทำได้สวยงามนะครับมีโค้ดที่ตอก พระกริ่งชินบัญชรมหาโสรสเป็นโค้ดเดียวกันด้วยนะครับคือโค้ดอุในเม็ดงานะครับ อันนี้มีเรื่องดราม่าที่จะเล่าถึงเรื่องนี้ก็คือ การนำพระไปเลี่ยมนะครับ โดยเฉพาะพระปกใบมะขามเนี่ย ถ้าไปเลี่ยมทองเนี่ย โอกาสที่จะ โดนสับเปลี่ยนเนี่ยมีสูงเหมือนกันนะครับแต่ไม่ไม่ได้หมายความว่า คนเลี่ยมจะจะมี ลักษณะนี้กันทุกๆคนนะครับก็เป็นบางบาง บางคนที่อาจจะ กระทำสิ่งเหล่านี้ขึ้นนะครับแล้วก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ ที่ พี่สาวผมเองนะครับก็เอาพระปรกใบมะขามเนี่ยหลวงปู่ทิมอันนั้นรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ปีหนึ่งเจ็ด ผมเนี่ย เช่า โดยส่งไปรษณีย์นะครับ ไปที่คณะแปดวัดสามปื้มสมัยนั้นนะครับสมัยนั้นคณะแปดวัดสามปื้มเนี่ยจะเป็นหน่วยจอง เหรียญหลวงปู่ทิม โดยตลอดเลยนะครับ ก็ตอนนั้นผมก็ยังเด็กนะครับอายุประมาณ สิบสาม สิบสี่ ก็ยังไม่ค่อยกล้าไปเช่าที่วัดนะครับ ก็ใช้ส่งไปรษณีย์ก็ ส่งไปรษณีย์ปกใบมะขามตอนนั้นทองแดงเนี่ย ปีหนึ่งเจ็ดเนี่ยรุ่นหนึ่งเนี่ยก็ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ ผมก็เช่า พร้อมกับเหรียญหลวงปู่แหวนรุ่นอนามัยพร้าวด้วยนะครับที่จำได้ ก็ได้มา หนึ่งองค์นะครับพอดีน้องสาวเนี่ยเขาอยากได้ เขาเขาเขาเป็นคนจ่ายสตางค์เช่าปกใบมะขามรุ่นนี้นะครับเพราะเป็น องค์เล็กๆน่ารักน่ารักนะครับตอนนั้นผมก็ยังไม่สนใจพระปกใบมะขามเท่าไหร่นะครับเพราะองค์เล็กเหลือเกิน นะครับก็เลยได้มาแล้วก็ นำไปเลี่ยมให้น้องสาวใส่ตอนหลังก็ พี่สาวก็ มาถามว่าเออองค์ไหนที่พอดีน้องสาวไม่ใส่แล้วนะครับ ก็อยู่ในกรอบพลาสติกเนี่ยมีสนิมขึ้นนิดหน่อยนะครับ ก็ถามว่าจะเอาไปคล้องคอในองค์ไหนดีผมก็เออองค์นี้เห็นว่าพี่สาวเนี่ยขับรถนะครับแล้วก็จะโดนเกิดอุบัติเหตุบ่อยเนี่ยก็ อยากให้ได้หลวงปู่ทิมไปคล้องคอนะครับเพื่อเพราะหลวงปู่ทิมเนี่ยพุทธคุณท่าน เด่นหลายเรื่องนะครับเรื่องแคล้วคลาดคงกระพัน เมตตามหานิยม ตอนนั้นก็มีอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถเยอะนะครับในในในตอนที่ พระหลวงปู่ทิมตอนนั้นออกเนี่ยก็มีประสบการณ์เนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุอย่างดียิ่งเลยนะครับก็เลยพี่สาวก็เลยได้นำไปเลี่ยม แต่ผมก็ไม่ได้คิดว่า นึกไม่ถึงนะครับว่าจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นก็คือ เลี่ยมไปตั้งนานแล้วนะครับ เขาเลี่ยมอย่างดีเลยนะเลี่ยมปิดหลังด้วย ผมก็ยังแปลกใจเอ๊ะทำไมเลี่ยมทองเลี่ยมปิดหลังด้วย เมื่อเร็วๆนี้ผมก็บอกว่า ก็แนะนำว่าพี่สาวน่าจะไปแกะดูเพราะว่า เลี่ยมแบบปิดหลังเนี่ยน้ำมันเข้าแล้วขี้สนิมกินมองไม่เห็นทั้งองค์เลยนะครับ ตอนหลังเนี่ยผมก็เลยบอกเออพี่พี่เขาก็เลยไปแกะล้าง นะครับพอไปให้ร้านทองแกะล้างเนี่ยกลายเป็นปกใบมะขามหลวงพ่อเมืองวัดท่าแหน เป็นเรื่องที่น่า งงมากเลยนะครับเอ๊ะเราไม่เคยมีปก ใบมะขามหลวงพ่อเมืองเลยเอ๊ะทำไมกลายเป็นหลวงพ่อเมืองได้อย่างไร ตอนนั้นเนี่ย ตอนที่พี่สาวผมไปเลี่ยมเนี่ยน่าจะเป็น ประมาณปีสามสิบ สองพันห้าร้อยสามสิบกว่านะครับ ปกใบมะขามรุ่นนี้น่าจะมีราคาถึงหลักหมื่นแล้วนะครับถึงอาจจะสัก สักหนึ่งหมื่นบวกลบเนี่ยนะครับ ก็เป็นที่หมายปองของ ของหลายๆหลายๆคนนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่าการไปเลี่ยมเนี่ยโดยที่ เป็นผู้หญิงแล้วไม่ไม่ไม่ ไม่ทราบว่าพระไหนเก๊ไหนแท้พระอะไรเนี่ยนะครับ ก็อาจจะโดน โดน สับเปลี่ยนได้นะครับแล้วก็เลี่ยมมาแบบปิดหลังเนี่ยถ้าปกใบมะขามเนี่ย ปิดหลังเนี่ยแทบจะไม่รู้เลยว่าหลวงพ่ออะไรนะครับเพราะปกใบมะขามเนี่ยคล้ายคลึงกันมาก โดยเฉพาะคนที่ไม่ได้เป็นนัก สะสมพระเครื่องเนี่ยก็จะไม่ทราบเลยนะครับก็ก็เป็นด้วยปัจจัยเนี่ยผมว่าด้วยเหตุเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ที่เขาเลี่ยมแบบปิดหลังมาด้วยก็อาจจะมีเจตนาบ้างนะครับ ผมก็เลยต้องนำพระองค์นี้ ไปให้พี่สาวใช้แทนแล้วนะครับเพราะว่ารุ่นหนึ่งเนี่ยไม่มี อันนี้รุ่นนี้ผมว่าก็เป็นรุ่นที่สามารถนำไปใช้แทนได้นะครับแล้วก็รูปลักษณ์เหมือนกันมากเลยนะครับแล้วก็ผมว่าอนาคต ปกใบมะขามรุ่นสองเนี่ย น่าจะมีอนาคตอีกไกลนะครับวันนี้เรามาดู วัตถุมงคลอันนี้ดีกว่านะครับปกใบมะขามพูดซะยืดยาวนะครับ ปกใบมะขามรุ่นนี้นะครับดูสิครับเล็กมากเลยนะ เล็กมากเล็กกว่าหลวงพ่ออื่นๆเลยนะครับ เล็กจนแทบจะ จับไม่อยู่แล้วนะครับ แต่ดู ดูพุทธลักษณะท่านนะครับ ดูทีละอย่างดีกว่านะครับเพราะว่า ภาพจะได้ชัด รุ่นนี้นะครับเป็นเรียกว่ารุ่นโสรสนะครับ ก็ ถอดแบบมาจากรุ่นปีหนึ่งเจ็ดทุกประการเลยนะครับ จะต่างกันก็แค่ด้านหลังเท่านั้นเองนะครับ ด้านหลังเนี่ย จะเป็นเลขสิบหกแทนนะครับ ของรุ่นหนึ่งเนี่ยจะเป็นเลขสิบเจ็ดซึ่งเป็นเลขพศนะครับ แต่ว่าของรุ่นสองเนี่ยเขาจะใช้คำใช้เลขสิบหก เพราะเลขสิบหกเนี่ยเป็นเลข แทนคำว่าโสรสนะครับ นี่นะฮะ จะเป็นสิบหกแทน เพราะว่าโสรสเนี่ยแปลว่าสิบหกนะครับ ชินบัญชรมหาโสรสนะครับก็คือ สร้าง หลังจากที่หลวงปู่ทิมมรณภาพไปแล้วสิบหกปีนะครับ ก็คือปีสามสิบสาม องค์เล็กเนี่ยจะต้อง ลำบากนิดนึงนะครับในการชมเพราะว่าการ การขยายก็อาจจะลำบากหน่อยนะฮะ นี่นะครับสิบหก แล้วก็ถ้าดูรายละเอียดนะครับ ด้านหน้าเนี่ย ด้านหน้าของพระนะครับก็เห็นไหมฮะ หน้าเหมือนหน้าใหญ่ หน้าเหมือนกับ หลวงปู่ทิมรุ่นแรกเลยนะครับ ทำได้สวยงามนะครับแล้วก็ พื้นของผนัง ผนัง ผนัง ผนังหลังองค์พระเนี่ย ก็จะไม่ไม่เรียบเสมอนะครับเป็นแอ่งนิดหน่อยแล้วก็มีเส้น มีเส้นเสี้ยนนะครับ ตามแนวนี้นะครับ นี่นะเสี้ยนเสี้ยนตาม เหมือนจะเป็นคอนาค แล้วก็ที่ กำไลพระศอไอ้กำไลข้อศอกข้อต้นแขนเนี่ยนะ กำไลต้นแขนขององค์พระเนี่ยจะคมชัดมากเลยนะเห็นไหมฮะ กำไลต้นแขนองค์พระเนี่ยชัดแล้วก็ มีเส้นใต้ ข้อมือนะฮะ ข้อมือขวาของพระเนี่ยนะฮะ จะมีเส้น แตกนิดนึง แล้วก็ ที่ข้อมือซ้ายขององค์พระก็มีเหมือนกัน นะฮะ แล้วก็เส้นผนังเนี่ยจะมีเส้นเสี้ยนนะครับ แล้วก็ ตรงพระบาทท่านนั้นเห็นไหมฮะ มีเส้นลึกๆนะฮะ มีของปลอมนะครับมีของปลอมแล้วนะฮะรุ่นสองเนี่ย เนี่ยต้องจดจำพวกเส้นตาม พื้น ผนังให้ดีนะฮะ แต่ว่าของปลอมยังไม่ไม่คมชัดเท่าเท่านี้นะครับ ของแท้จะคมชัดกว่า ของปลอมน่าจะเป็นการถอดพิมพ์เหมือนกันนะครับ หน้าตาก็คงไม่คมชัดเท่านี้ นะครับส่วนด้านหลังเนี่ย ด้านหลังก็จะมีขอบเกินๆเนี่ยนะฮะ ขอบเกินๆจะไม่ไม่เหมือนกันทุกองค์นะฮะบางองค์ก็จะมีทางซ้ายบางองค์ก็มีทางขวา แล้วแต่การตัดขอบนะฮะการตัดขอบก็ค่อนข้างจะยากนะฮะเพราะมันองค์เล็ก แล้วก็การปั๊มเนี่ยนะผนังของ พื้นเนี่ย พื้นเหรียญ จะมีเส้นเส้นเสี้ยนเนี่ยนะแต่แนวขนานแนว รัศมีเนี่ยนะครับ แตกออกมานะฮะ บอกว่าเป็นการปั๊ม ได้ ผ่านมาหลายๆองค์แล้วเนี่ยก็จะเริ่มบล็อกจะเริ่ม มีการแตกลานนะครับ ก็จะมีเสี้ยนๆออกมาจากตัวอักษรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสระโอกอไก่เนี่ยเห็นไหม อิสริโกเนี่ย จะมีเสี้ยนออกมาตามผนังนะฮะแล้วก็ขอบยันเห็นไหมมีเสี้ยนออกมา ตามอักขระตัวมะตัวอะไรต่างๆนะครับแล้วก็การปั๊ม อักษรบางตัวก็ไม่ชัดไปเลยนะครับ แต่ก็ยังคงความสวยงามอยู่นะ นะฮะมีมีรอย เสี้ยนลานเนี่ย ทั่วองค์พระ แล้วก็คำว่าหลวงปู่เนี่ยนะฮะสังเกตไม้เอกนะฮะจะเป็น จะเป็นเหมือนขีดไม้เอกเนี่ยจะเป็นสองสองเส้น สองจุด ไม่ต่อกันนะครับ แล้วก็ตัวสิบหกเนี่ย นะฮะเลขหนึ่งเนี่ยจะมี เส้นแตก นะเลขหนึ่งเนี่ยมีเส้นแตก เลขหกก็แตก จับยากมากเลยนะ นี่นะเลขหกกับเลขหนึ่งเนี่ย เส้นจะแตกค่อนข้างชัดเจน เดี๋ยวโฟกัสมันเบลอไปหมดแล้ว นี่นะเลขหกเนี่ยเห็นไหมฮะมีเส้นแตก เลขหนึ่งก็มีแตกมาข้างหน้านะ ต้องขออภัยนะครับส่องยากมาก นี่นะครับเส้นสายเป็นนี้นะครับ ดูภาพรวมก็เป็นอย่างนี้นะฮะ ได้เท่านี้นะครับความคมชัด จะไป นะครับภาพรวมก็เป็นลักษณะนี้นะครับจำหน้าไว้แม่นๆนะ ต้องคมๆอย่างนี้นะครับ ครับก็อันนี้ก็เป็น ปรกใบมะขามรุ่นสองนะครับปีสามสาม ส่วนเหรียญ โสฬสนะครับมงคล อันนี้ก็ดูไม่ยากนะฮะ เพราะมีโค้ดชัดเจนนะครับ โค้ดอันนี้เป็นโค้ดเดียวกับพระกิ่งชินบัญชรรุ่นมหาโสฬสเนี่ยนะ โค้ดอุในเม็ดงาเหมือนกันนะ อันเนี้ยถ้ามีโค้ดมีทั้งมีโค้ดและไม่มีโค้ดนะครับเหรียญรุ่นนี้แล้วมันมีทั้งหน้าหน้า หน้า หน้าที่แบบตาโตก็มีนะหน้าลืมตา แต่หน้านี้สวยกว่านะครับเลือกหน้านี้เล่นดีกว่าหน้านี้จะเป็นเหมือนหน้าในเหรียญเจริญพรนะครับ แล้วก็เป็นขอบ เฟืองนะครับ เป็นขอบเฟือง ด้านหลังก็มีคำว่า พูนลาภเพิ่มยศโสรสมงคลนะครับ ก็เป็นความหมายที่ดีนะครับเป็นพระเป็นเหรียญที่มีความหมายที่ดี น่าเสาะแสวงหามา ขึ้นคอนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล นะครับเหรียญก็มีเฟืองนะครับ อันนี้ก็ ปลอมค่อนข้างยากนะ ครับหน้านี้นะครับ เหมือนเหรียญเจริญพรนะครับหน้าเหรียญเจริญพร ก็ สวยงามดีนะครับ วันนี้ก็นำมาให้ท่านชมสองเหรียญนะครับสองสองสองพิมพ์นะครับ ในโอกาสต่อไปก็จะได้นำเหรียญอื่นๆมาให้ท่านชมต่อไปนะครับ วันนี้ก็ต้องขอ ขอลาไปก่อนนะครับวันนี้ นะครับ อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ